นิยายเสียงเลี้ยงเด็กใครว่ายากผู้แต่งตุ๊กตาหมีน่ารักให้เสียงโดย AI เปรมวดี บทที่ 6 ตัวร้ายมาแล้ว คำเตือนมีฉากความรุนแรงและคำพูดรุนแรงต่อเด็กเล็กและผู้ใหญ่ ใจดีก็ไม่ได้รู้เรื่องราวว่านิทานที่เขาเล่าได้สร้างความเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในสังคมจักรวาลนี้ทำให้ inbox ของช่องเต็มไปด้วยนักโบราณคดีและนักประวัติศาสตร์ติดต่อมากันหมดแต่ใจดีไม่ได้อ่านอเลยเพราะตอนนี้เขากำลังยุ่งทำถุงมือนิทานและฉากประกอบเรื่องลูกหมู3ตัวอยู่พอเสร็จเขาเลยกดวางขายในเว็บอีวาสตรีมมิ่ง ถุงมือนิทานและฉากประกอบเรื่องเล่านิทานลูกหมู3ตัว ราคา 5,000 รีต่อชุด 10 ชุดเท่านั้น ภายใน 5 นาทีต่อมาขึ้นโซลเอาจากนั้นก็มีบรรดาแฟนคลับตัวน้อยที่ออกมาคร่ำครวญว่าซื้อไม่ทัน อยากเป็นทนายแงงแงงคุณพ่อหนูอยากได้โยชิตะ อารันหือดีนะว่าเข้ามาช่องนี้ตลอดแล้วเห็นได้มาด้วย1 ชุด อยากเป็นทนายขายต่อไหมฉันให้ราคา2 เท่า อารันไม่บ้านฉันรวยอยู่แล้ว อยากเป็นทนาย เศร้า สำนักงานเว็บอีวาสตรีมมิ่งเห็นว่ายอดผู้ติดตามและดูช่องนี้เพิ่มจำนวนรวดเร็วจนทางผู้บริหารสนใจช่องนี้ขึ้นมาเลยนำเสนอเรื่องนี้ไปยังประธานบริษัท ประธานค่ะ รองประธานบริษัทส่งเอกสารมาให้พิจารณาค่ะเลขาประธานบริษัทยื่นเอกสารให้ประธาน จากนั้นอานนท์ก็รับมาเปิดดูก็เห็นว่าช่องโรงเรียนอนุบาลดอกทานตะวันมีจำนวนยอดคนดูคนไลค์แชร์และกดติดตามเพิ่มขึ้นเร็วมากนับจากที่เปิดช่องไม่นานเพียงคลิปเดียวก็มียอดขนาดนี้ ยอดคนดู2 ล้านคนยอดคนไลค์500,000 ยอดคนแชร์100,000 ยอดคนกดติดตาม500,000 คน อานนท์ประธานบริษัทที่ได้รับการสืบทอดมาจากพ่อกำลังเอานิ้วเคาะโต๊ะอย่างใช้ความคิดน่าสนใจช่องนี้เดี๋ยวเขาต้องลองเปิดช่องนี้ดูจากนั้นอานนท์ก็หาช่องนี้เจอแล้วลองเปิดดูคลิปนิทานลูกหมู3ตัว ยิ่งเห็นร่างบางและฟังเสียงอันอันโอยแล้วรู้สึกเคลิ้มตามเลยแต่จะว่าไปร่างบางแสนสวยทำไมดูคุ้นๆนะ เลขาช่วยหาข้อมูลเกี่ยวกับช่องนี้และเจ้าของช่องมาให้ด้วยครับอานนท์สั่งงานเลขา ได้เลยค่ะ ในเว็บเวนอมีแอคเคาหลุมได้มาโพสต์เรื่องเกี่ยวกับคุณครูใจดีและช่องโรงเรียนอนุบาลดอกทานตะวันแต่ละโพสต์เต็มไปด้วยความรู้สึกลบและรังเกียจ คุณครูใจดีอ่อนโยนอะไรเคยทำให้คนท้องเสียมาก่อน ทำอาหารให้คนป่วยไม่สบายน่าติดตามตรงไหน สนับสนุนให้แบนช่องโรงเรียนอนุบาลดอกทานตะวัน เด็กในจักรวาลไม่ควรเรียกคนแบบนี้ว่าคุณครู นิทานก็แค่ก็อปะมาแล้วแต่งให้จบเองก็ได้ใครก็ทำได้ ฉันเคยรู้จักใจดีนะเคยทำอาชีพแบบนั้นด้วย สร้างภาพตัวจริงพลาดท่าท้องเลยเลิกอาชีพนี้ อย่าไปให้เครดิตคนแบบนี้ แบนคุณครูใจดีแบนช่องโรงเรียนอนุบาลดอกทานตะวันใจดีสร้างภาพ ทำให้ตอนนี้แฮชแท็กนี้ถูกดันขึ้นไปจนท็อปเทรนด์เลย พ่อมังกรสุดหล่อไม่น่าให้เด็กๆตามช่องนี้เลยนะ แม่คนสวยนั้นสิดูจากประวัติแล้วน่ากลัวว่าเด็กๆจะติดนิสัยด้วย แอปเปิลสดฉันรอแถลงจากช่องก่อนดีกว่าเพราะไปดูการเล่านิทานแล้วคุณครูใจดีคือของจริงไม่น่าจะสร้างภาพได้แบบนี้ เจ้าหญิงงานน้ำชาฉันจะรอแถลงก่อนอย่าเพิ่งเชื่อเลย เจ้าชายตะกละจริงด้วยแม่สอนว่าข่าวลือมักถูกขยายด้วยความเกลียดชังต้องฟังความอีกข้าง จากนั้นคอมเมนต์ในเวนอเรื่องนี้ก็ไม่ได้หยุดเลยมีคนรีเวนอภายใน1วันก็หลักหมื่นแล้ว ที่ดาวรักในคอนโดเล็กและเก่าแห่งหนึ่งมีเสียงขว้างปาข้าวของเสียงแก้วถ้วยชามแตกเหมือนคนในห้องกำลังระบายอารมณ์ที่กำลังเดือดดาลเป็นอย่างมากของตนพร้อมกับมีเด็กเล็กคนหนึ่งที่คลานไปหลบมุมด้วยความกลัว ทำไมมันถึงดังขึ้นมาอีก ฉันเกลียดแกใจดีเพราะแกถึงทำให้ฉันต้องตกอับแบบนี้ ย้ายไปดาวห่างไกลแบบนี้ยังไลฟ์สดได้อีก ฉันจะขัดขวางแกให้มากที่สุด เสียงของผู้ชายร่างบางคนหนึ่งพูดขึ้นมาด้วยความเกลียดชังวันนั้นเขาตั้งใจจะจับคนรวยที่มาจากดาวอื่นแล้วมาเที่ยวที่ผับถ้าเขาจับได้เขาก็จะได้ใช้ชีวิตสุขสบายด้วยแต่ทุกอย่างผิดแผนไปหมดทำให้เขามาพลาดท่าท้องกับตาแก่คนหนึ่งที่มาเป็นลูกค้าในผับแทนจนมีมารหัวขนนั่งหลบมุมอยู่นั้นเห็นแล้วอารมณ์เสียตาแก่นั้นให้เงินมาเพียงไม่กี่แสนรีเท่านั้นกลัวเมียที่บ้านจับได้เขาเกลียดใจดีมากเขาจะจ้องล้างผลาญจนกว่ามันจะไม่มีความสุขแบบเขา เพราะแกฉันเลยต้องมาอยู่แบบนี้จากนั้นก็หันไปมองลูกน้อยที่หลบมุมอยู่เด็กน้อยเห็นแม่หันมาหาตนแล้วดุด่าตนก็เริ่มเบะหน้าร้องไห้ แงแงแงเสียงเด็กน้อยร้องไห้อย่างปวดใจ อารมณ์เสียร่างบางนั้นก็ไปนั่งโซฟาและไขว่ห้าง อุตส่าห์จัดฉากว่าท้องเสียเพื่อเรียกเงินไปรอบหนึ่งแล้ว มาไลฟ์สดเรื่องเด็กน้อยอะไรอีกฉันไม่ยอมหรอกเพราะแกทำให้ฉันพลาดลูกค้าคนรวยในวันนั้น จากนั้นก็มีเสียงเคาะประตูห้องร่างบางนั้นก็ไปเปิดประตูคนที่มาเคาะห้องมีอยู่คนเดียวนั้นแหละตาแก่ที่เขาพลาดท้องนับว่าตาแก่นี้มีข้อดีคือรักลูกมากแต่ก็กลัวเมียมากเช่นกัน ทำอะไรลูกอีกหลังเงินฉันให้แล้วก็เลี้ยงลูกให้ดีหน่อยตรินพ่อของลูกอายุ 40-50 ปีอดต่อว่าคนตรงหน้าไม่ได้เลี้ยงดูลูกอย่างไงถึงร้องให้ขนาดนี้เขารักและสงสารเด็กน้อยคนนี้มากแต่ขณะเดียวกันเขาก็กลัวภรรยารู้เรื่องนี้ ทำไมไม่เอาไปเลี้ยงเองล่ะถ้าคิดว่าจะเลี้ยงดีกว่าฉันคนนี้ที่เป็นแม่ร่างบางเลยไม่พอใจที่พ่อของลูกต่อว่าเขาหลายครั้งแล้ว เธอก็รู้ว่าเพราะอะไรตรินพูดกับผู้ชายร่างบางต่อหน้าเขาเฮ้อเขาไม่น่าพลาดให้คนแบบนี้เลยวันนั้นถ้าไม่เมาเขาไม่มีทางนอกใจภรรยาสุดที่รักแน่นอน โอ้ยรู้แล้วอย่างไงคุณอยากเลี้ยงก็เลี้ยงเองเลยแค่เอาเงินมาให้ผมก็พอ จากนั้นผมจะไปเองก่อนที่ผมจะทนเลี้ยงไม่ไหวแล้วร่างบางกำลังโมโหเขาต้องออกจากงานในผับก็เพราะท้องความหวังในการใช้ชีวิตหรูหราของเขาหายไปจนหมดตรินได้แต่อุ้มลูกน้อยอย่างสงสารตอนนี้เขาก็ทำอะไรไม่ได้มากนักเพราะภรรยาเขายังไม่รู้เรื่องนี้ภรรยาเขาโหดมากเขารู้ดีเรื่องนี้ นึกว่าจะแน่ร่างบางพูดประชดอีกฝ่าย อย่าให้มากไปนะเพชรอย่าลืมว่าเรื่องนี้โทษผมคนเดียวไม่ได้ต้องโทษคุณด้วยเหมือนกันถึงได้เกิดเรื่องนี้ตรินพูดกัดฟัน มีเสียงเคาะประตูดังขึ้นขัดจังหวะบทสนทนาของทั้งคู่